เกษตรพื้นที่น้อย พื้นที่น้อย พื้นที่หลายบ่สำคัญจ้าพี่น้อง สำคัญที่การจัดสรร จัดระบบระเบียบ การจัดสรรพื้นที่ของเฮาสำคัญที่สุดจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน แม่ลำไพยากหลายบ่มีเวลาทำคลิปให้พี่น้องเลยจ้า มื้อนี้มาเอาไอเดีย เอาแนวทางการทำเกษตรแบบพื้นที่น้อย สามารถสร้างรายได้หลายๆ ช่องทางนำกันจ้าพี่น้อง สำหรับเกษตรตัวนี้แม่ลำไพย้ายเข้ามาเฮ็ดในหมู่บ้าน เพราะว่าด้วยที่ว่าภาระหลายๆ อย่างเนาะจ้ะเนาะ ที่ต้องเข้ามาเฝ้าบ้านจ้าพี่น้อง ก็เลยต้องย้ายเข้ามาเฮ็ดในหมู่บ้าน อยู่สวนก็ยังมีเป็นบางส่วน แต่ส่วนนี้จะทำเงินได้ดีกว่า เพราะว่าลูกค้าเข้าถึงจ้าพี่น้อง เพราะว่าการทำเกษตรในพื้นที่ตรงนี้ ในพื้นที่ในหมู่บ้านแบบนี้ก็คือลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายกว่าอยู่สวนจ้าพี่น้อง เพราะว่าอยู่สวนการเดินทางไปมาก็อาจจะลำบาก แล้วก็เพิ่นก็อาจจะบ่มีเวลาไปจ้าพี่น้อง อันนั้นเฮาต้องเอาออกไปขายเองจ้า จำหน่ายเอง แต่ว่าตัวนี้คือเฮาจำหน่ายอยู่บ้านเลย เฮาจะจำหน่ายแบบอยู่กับเฮือนเลยจ้าพี่น้อง ก็คือแม่ลำไพก็เฮ็ดไปนำ แล้วก็ขายไปนำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับกระถาง เฮ็ดกระถางแบบนี้ก็มีลูกค้ามาเอาอยู่เรื่อยๆ จ้าพี่น้อง เป็นถั่ว เป็นฟัก เป็นแฟง เป็นหลายๆ อย่าง แมงลัก กะเพรา โหระพา แตง ถั่ว เพิ่นสิเอาทุกอย่างจ้ะ ถ้าเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็อยากได้อย่างละต้นสองต้น ขายไปจ้ะพี่น้อง กระถาง 4 นิ้วแบบนี้ก็คือ ถ้าแบบนี้มะเขือ พริก อิหยังต่างๆ แม่ลำไพก็สิขายอยู่ที่ว่ากระถางละ 10 บาท อันนี้ก็ถือว่าโอเค พอไปพอมา ต้นทุนกับกำไรเฮาก็เห็นๆ จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะ สำหรับการเฮ็ดเกษตรในพื้นที่น้อยๆ พื้นที่หลายๆ บ่จำเป็นบ่สำคัญจ้ะพี่น้อง พื้นที่น้อยยิ่งสามารถสร้างรายได้ ดูแลง่าย สร้างรายได้ได้ดีกว่า อยู่กับการขายของเฮา ไอเดีย แนวทาง การจัดสรรพื้นที่ แล้วก็การขายของเฮาเนาะจ้ะ ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใด แล้วอีกอย่างราคาขายของเฮาก็คือกำหนดได้ว่าเฮาสิขายจั่งใด เฮาสิได้กำไรจั่งใด เฮาสิบ่ขาดทุน อันนี้อยู่กับตัวเฮาเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับผักก็สิพยายามปลูกให้มีหลากหลาย ให้ได้มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าสำหรับกวางตุ้งช่วงนี้ กวางตุ้งแม่ลำไพหลายจ้ะ หลาย ใกล้แล้วจ้ะพี่น้อง ใกล้สิพอบงแล้วเนาะ แม่ลำไพก็สิปลูกเบิดทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ปลูกหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง อันนี้จะเป็นฟักทองบัตเตอร์นัท ถึงบ่ผสมเกสรแต่ก็ได้แน่อยู่จ้ะพี่น้อง ได้แน่อยู่ ก็ได้แน่อยู่ เพราะว่าตัวผู้เขายังบ่ออกมาจ้ะพี่น้อง ผิดกันกับแตงโม แตงโมนี่ตัวผู้กับตัวแม่เขาสิออกมาพร้อมกันจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้คือเฮาบ่ได้ผสมยากจ้ะ แมลงเดี๋ยวเขาแมลงเขาก็มาผสมให้เอง ถั่วก็กำลังงามจ้ะพี่น้อง ถั่วก็กำลังงาม การปลูกในกล่องโฟมก็สิมีข้อดีไปอีกแบบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิมีข้อดีไปอีกแบบก็คือกล่องโฟมนี่เขาสามารถเก็บกักความชื้นได้โดนได้ดี คือถ้าผักเฮาโตแล้ว เจริญเติบโตแล้วรากเขาลงไปถึงกล่องโฟมนี่ 4 ถึง 5 มื้อเฮาสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้ บ่รดน้ำก็บ่ตุยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากล่องโฟมนี่เขาสิกักเก็บน้ำไว้ในตัวของเขาได้โดน เย็น แล้วก็เก็บความชื้นได้โดนประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ข้อดีของการปลูกใส่กล่องโฟม และอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาได้ปรุงดินจ้ะ ปรุงดิน เฮาปลูกใส่กล่องโฟมใส่กระถาง ดินเฮาได้ปรุง ก็ยิ่งงามเร็วจ้ะ ผักเฮาก็ยิ่งงามเร็วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ อุดมสมบูรณ์จ้ะ อุดมสมบูรณ์ แม่ลำไพสิเอาลงบงแปลงนี้จ้ะ แปลงนี้ยังหาวัตถุดิบบ่ทันได้จ้ะพี่น้อง ถั่วกำลังงามจ้ะพี่น้อง อีกบ่โดนก็คือตัวนี้แม่ลำไพก็สิตั้งลงดินเลยเนาะจ้ะเนาะ ตั้งลงดินเลย เพราะว่าดินในบ้านค่อนข้างสิสูงแล้วก็แห้งเนาะจ้ะ สิตั้งลงดินเลยก็คือ เวลารากเขาลงไปในดิน เขาก็สิสามารถแบบว่าบ่แห้งบ่เหี่ยวเร็วจ้ะพี่น้อง บ่แห้งบ่เหี่ยวเร็ว อันนี้ก็คือเป็นวิธีปลูกคนละแบบกันจ้ะพี่น้อง การที่เฮาปลูกอยู่นอกทุ่งกับอยู่ในบ้าน เฮาต้องศึกษาเบิ่งเรื่องของดินฟ้าอากาศ ดินน้ำลมไฟประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ต้องศึกษาเบิ่งว่า ดินพื้นที่เฮาน่ะ มันเป็นตาแห้งเร็วบ่ เฮาต้องวาง ต้องตั้งแบบใด อันนี้ก็คือเฮาวางลง สามารถวางลงกับพื้น ให้รากเขาลงไปข้างล่างได้ เพื่อเอาความชื้นขึ้นมาหล่อเลี้ยงต้นเขา เพื่อเฮาสิบ่ได้รดน้ำดู๋ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่คือเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ แนวทางสำหรับการปลูกพืชปลูกผักในพื้นที่น้อยๆ สามารถสร้างรายได้ ช่วงนี้ก็คือสิเร่งเพาะเร่งชำ เพราะว่าใกล้จะสิ้นเดือน ถ้าสิ้นเดือนนี้คนก็เริ่มปลูกเริ่มหาแบบว่าต้นกล้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็นการสร้างรายได้ของเฮาอีกช่องทางหนึ่งก็คือเพาะต้นกล้าจ้ะพี่น้อง เพาะกล้าผักกล้าเบี้ยต่างๆ ใส่แผงบ้าง ใส่กระถางบ้าง เป็นการสร้างรายได้ที่ว่าได้เร็วจ้ะพี่น้อง บ่ต้องรอผลผลิตแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แบบต้องโตต้องงาม ต้องออกหมากออกหน่วย จั่งค่อยสิได้ขาย อันนั้นก็คือเป็นการเฮ็ดเกษตรแบบที่ว่าใช้เวลาพอสมควร แต่ว่าถ้าเฮ็ดเกษตรแบบเพาะชำต้นกล้าขายก็คือเฮาสิสร้างรายได้ได้เร็วจ้ะพี่น้อง เฮาสิสร้างรายได้ได้เร็ว เดี๋ยวแม่ลำไพสิพาไปเบิ่งแนวทางไอเดียการทำ ตรงนี้แม่ลำไพสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดโรงเรือนโรงเพาะชำจ้ะพี่น้อง ก็ค่อยเฮ็ดทยอยเฮ็ดไปจ้ะ อันนี้ตัวนี้ก็คือเป็น ไอเดียในการทำซุ้มเนาะจ้ะเนาะทำซุ้มแตงแล้วก็ซุ้มถั่วซึ่งแม่น้องไผ่สิปลูกใส่กันจ้ะพี่น้องจะปลูกใส่กันสองชนิดก็คือปลูกถั่วแล้วก็ปลูกแตงใส่กัน เพราะว่าแตงเขาสิมีอายุขัยอยู่ได้ บ่โดน เขาก็สิเกษียณอายุขัยของเขาไป ต่อไปคือถั่วเขาก็สิขึ้นไปทดแทนจ้ะพี่น้องถั่วนี่เขาสิอยู่ได้โดน อยู่นำเฮาได้เก็บผลผลิตถึงสองรุ่นถึงสามรุ่น